อุปกรณ์ แม่เดินมาดูที่เนี่ย อะไรมันอยู่ในรถนี่ หยิบออกมา หยิบออกมา เมื่อหยิบออกมาแล้วก็ต้องขอ ปิดก่อน เดินมาตรงนี้ ท่านผู้เจริญครับ โอ้ เห็นหรือยัง ที่เห็นนี่คือพลาสติก ที่แขวนผ้า เคยลงไปหลายคลิปเมื่อสักแปดเก้าปีก่อน คนฟังไม่เข้าใจ เราเห็นอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วรู้ไหมคิดไปเรียบร้อยแล้วคืออะไร มีหีมีนมเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง เมื่อเอาไอ้นี่ชนกัน ภาษาไทยเรียกว่าตีชิง ถ้าทางถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่ กระเด้าคนนี้ทีกระเด้าคนนี้ที ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าดูดนม ดูดขวา ดูดซ้าย ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า เลียหี ใครจะไปเลียหีหมาเลียหีคนเลียหีหมูหีควายกูไม่รู้แต่กูชอบเลียหีคน เพราะหีมันหอมดีมันดีไหม เออถ้ามึงชอบเลียหีหมามึงก็ไปเลียไป อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ ถ้ามึงชอบเลียหีหมาก็ไปเลียมึงชอบเลียหีควายหีหมูแต่กูเลียหีคนเอาเลียที กูมีสองหี ดับเบิลหี ดูดนมนั่น นี่เป็นการแสดงให้ดูท่านผู้เจริญ นี่เป็นการสอนธรรมะนะครับท่านผู้เจริญ ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกมึงจะมันด่าด่ามันไอตอนอยู่รวมกันเมาส์ คุยกัน เจาะคุยกันเฮ้ยด่าอาจารย์แดงก็เยอะคอมเมนต์ด่ามัน พอมันมีคลิปขึ้นมากดไม่ชอบไปก่อน มันมีคลิปขึ้นมากดไม่ชอบไปก่อนด่าแม่งล่วงหน้าเลยด่าข้ามภพข้ามชาติโอ้ยดอกทองฉันเย็นไอ้เหี้ยตัวเองด่าเขาทำไมมึงรู้กูทำปากเลย เขาเก้าคุยเหรอตัวเองคันคุยโอ้ไอ้เหี้ยเอาเงี้ยเอาหมามาดูดคุยหน่อยไอ้สัตว์ โอ้เออเฮ้ยมีบางคนบอกชอบเลียหีหมานะ นี่ถ้าเลียหีหมาหมายืนอยู่นี่นะนี่คือหมา เฮ้าเฮ้า จับ ถ้าจะดูดคุยหมาต้องยกขาขึ้นข้างแล้วก็ ดูดคุยหมา แต่ถ้าเลียหีหมาต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็เลียหีหมา แบบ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  เป็นไง กูไม่ได้สอนเฮียกูกระตุกจิตกระชากใจ เนี่ยแมวไอ้มีหมาแล้วแล้วนี่คืออะไร นี่คือ เอว อืม มึงอย่าไปเลียหีแมวไปดูดควยแมวไม่ได้แมวมันข่วนเอาเล็บมันคมนะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย กูซื้อมาหลายบาท ฮะแมว แต่แต่แม่ไอ้ดูดดูดควยแมว เลียหีแมว ไอ้ใครที่เคยเลียหีหมามาแล้วอะนะ กูพูดให้เข้าใจนะ ไอ้ใครที่เคยเลียหีหมานะ มึงรู้นะกูหมายถึงอะไรนะ มึงลองมาเลียหีแมวไอ้สัตว์มึงจะรู้ว่ามึงควรจะเขียนเลียหีหมาหีแมวไหมมึงเข้าใจไหม เลียหีหมาเลียหีแมวไอ้เหี้ย เวลากูคุยเหี้ยอะไรกับมึงใน ยูทูบ ในคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย กูคุยเล่นๆแต่มึงจะมาคุยกับกูงี้ไม่ได้